ช่วงนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องของการพยากรณ์อากาศกันแน่ค่ะ มื้อนี้สถานีอากาศอยู่กับคุณสกุลสารจันทร์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณนภพร คุณพัชระ และคุณผู้ชมทุกท่านครับ ครับ ข้อมูลจากสถานีอากาศครับ โดยกรมอุตุนิยมเมื่อวานนี้ครับภาคอีสานมีรายงานฝนตกอยู่จังหวัดเลย หนองบัวลำภู ร้อยเอ็ด ชัยภูมิ สุรินทร์ นครราชสีมา และบุรีรัมย์ครับ โดยเมื่อวานนี้ครับวัดฝนหลายกว่าหมู่ครับอยู่สถานีอากาศอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับวัดฝนได้ 4.0 มิลลิเมตรครับเป็นฝนเล็กน้อยครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดภายในเทอร์โมมิเตอร์ตอนเช้ามื้อนี้ครับจังหวัดมุกดาหารวัดได้ 20 องศาครับ ร้อยเอ็ดครับ 21.1 องศา ยโสธร 21.6 องศา อำนาจเจริญครับ 20.5 องศา ศรีสะเกษครับ 22.4 องศา แล้วก็อุบลครับตอนเช้ามื้อนี้อุณหภูมิต่ำสุดภายในเทอร์โมมิเตอร์วัดได้ 21.9 องศาเซลเซียสครับ ส่วนภาพดาวเทียมตรวจเมฆและภาพเรดาร์ตรวจฝนจากเว็บไซต์กรมอุตุนิยมตอนเช้ามื้อนี้ บนภาคอีสานมีเมฆคลุมแค่บางพื้นที่เท่านั้นครับ แล้วก็ภาพเรดาร์ตอนเช้านี้ยังบ่เห็นกลุ่มฝนในรัศมีทำการตรวจในภาคอีสานครับ ทางกฎหมายอากาศครับภาคอีสานตั้งแต่ตอนเช้ามื้อนี้ฮอดตอนเช้ามื้ออื่น มีอากาศเย็นในตอนเช้าครับโดยมีฝนร้อยละ 10ของพื้นที่ เน้นจังหวัดชัยภูมิ เลย หนองบัวลำภู หนองคายครับ แล้วก็อุณหภูมิต่ำสุดครับมื้ออื่นประมาณ 18ฮอด21องศาเซลเซียสครับ ส่วนอุณหภูมิสูงสุดในฮ่มครับตอนบ่ายมื้อนี้ประมาณ 29ถึง34 องศาเซลเซียส มื้อนี้ครับลมทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับพัดภาคอีสานความเร็วประมาณ 10ฮอด20กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนช่วงนี้ครับบริเวณยอดภูครับอากาศหนาวครับอุณหภูมิต่ำสุดยอดภูครับประมาณ 11ฮอด15 องศาเซลเซียสครับ ครับส่วนนี้ก็ฝากพี่น้องประชาชนครับดูแลรักษาสุขภาพในสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงครับ แล้วก็สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมครับจากสื่อออนไลน์สถานีวิทยุกระจายเสียง แอปพลิเคชันและเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมครับครับผมสวัสดีขอบคุณสวัสดีครับ